กระพงน้ำปลาฉ่ำมาก แล้วดูเป็ด แล้วดูกุ้ง
แล้วดูเป็ด เป็ดฉ่ำมาก อืม อืม เป็ดอร่อย อืม เป็ดฉ่ำมาก เป็ดฉ่ำสุดๆอร่อย ให้ดูเนื้อกระพง ดู อืม กรอบมาก ฉ่ำมาก
อร่อย เป็ดอยุธยาอร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมาก
แกและนี่คือสิ่งที่ฉันจะให้ดูนี่คือกุ้งปกติ แล้วดู แล้วเทียบกันคือกุ้งแบบ กุ้ง ดูมัน กุ้งใหญ่มาก แตกแตนแตกแตนแตกแตน แตกแตนมาก อร่อย ลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นกุ้ง โคตรอร่อย ไปที่ไก่ไปที่ไก่ ไก่อร่อยจุยซี่มาก ไม่เค็มอร่อย โคตรอร่อย โคตรจุยซี่มากอ่ะ แล้วมีขิงดองมาให้ ขิงดองอร่อยมาก ขิงดองไม่เผ็ดแล้วก็ไม่เปรี้ยวมากอร่อย รวมๆคืออร่อย379โคตรอร่อย สั่ง379เถอะ เอาจริงพูดก็พูดเถอะ กระพงอ่ะโคตรอร่อย แล้วดูซอสน้ำปลาเป็นซอสน้ำปลาที่จริงใจอ่ะเนี่ย แล้วจิ้มกับซีฟู้ดอันนี้นะคือโคตรอร่อยอ่ะหนังคือกรอบมากแล้วกระพงคือไม่คาวเลย กระพงคือแบบ โคตรอร่อยอ่ะเนี่ย จะแบ่งเนื้อให้ดู
พยายามเดินวนรอบนะคะ มันจะมีจานวางไว้
คือกระพงอ่ะเนื้อสดมากดู ความจุยส์ เนี่ย บอกเลยว่าโคตรอร่อย โอ้โห โคตรอร่อย อร่อย ไม่เค็ม ไม่คาว ลงตัวมาก รสชาติเหมือนในส่วนอาหารอะ อร่อยมาก และนี่คือการกินบะหมี่หยกที่ถูกต้อง โดดลงไปเลยแล้วราดน้ำจิ้ม คือแบบบะหมี่มันจะดูดน้ำจิ้มอะ เนี่ย จวดจวดจวด อร่อย เนี่ย โคตรอร่อย ใครมีสูตรกินบะหมี่ เด็ดๆมาบอกด้วย โคตรอร่อย ขออนุญาตนะท่านผู้ชม นี่ นะทุกคนนี่คือ เขาบอกว่าเขาชื่อเกี๊ยวม้วนตี๋ใหญ่ คือแบบมีไส้ คือถ้าสั่งหนึ่งที่มันจะได้ทั้งหมด4ชิ้น นี่นะ แล้วก็จุ่มน้ำดำไปเลย2แล้วก็ต้มยำ2เรามาดูนะว่าน้องสุกน้องจะน่าอีทแค่ไหน คนมันต้องราดแบบนี้ ฉ่ำๆ แล้วทุกคนคือ ไอ้น้ำของซอสน้ำปลามันเหลือใช่ปะ อย่าทิ้ง เอาไก่ทอดที่ร้านเขาอะ มาทำแบบนี้มาจิ้มมาเคลือบมันก็จะกลายเป็นไก่ทอดน้ำปลา แล้วดูความฉ่ำ คือบอกเลยว่าแบบ เป็น combination ที่แบบ ฉ่ำมาก โคตรอร่อย เหลือห้ามทิ้งเด็ดขาด ซอสน้ำปลาเขาคือแบบของมีค่า อร่อย และนี่คือเกี๊ยวม้วนตี๋ใหญ่ แบบไม่จิ้ม ต้องสั่ง มาไกลแค่ไหนก็ช่าง ต้องสั่ง โคตรอร่อยอีกแล้ว เปล่าๆยังอร่อยเลย เนี่ยเกี๊ยวม้วนตี๋ใหญ่ คือโคตรอร่อยอ่ะ อร่อยมาก กินแบบไม่ต้องจิ้มอ่ะ แล้วจานหนึ่งมันจะมีแค่4ชิ้นเองอ่ะ คือแบบแค่สั่งจานหนึ่งมาลองกินก็ได้นะ แต่คือแบบบอกเลยว่ามีซ้ำโคตรอร่อย แล้วชิ้นเล็กกำลังดี เนี่ย อร่อยมาก เนี่ยแล้วอยากพูดถึง detail แก้วเขานิดนึง คือแก้วเขาไม่ใหญ่มากอะ แล้วเนี่ยเขาเป็นพลาสติกแบบด้านๆอะ คือ feeling แบบไม่ลื่นอะ ถือยังไงก็ไม่ลื่นแน่นอน แล้วแก้วแบบ เนี่ยกำลังดีอะ คือแบบว่าสามารถ กินน้ำได้แบบว่า ไม่ใหญ่เกินอะ และ feeling จับคือดีมาก เพราะมันเป็นแบบด้านอะ คือดีมากอะ ชอบ ดีดี อันนี้ยกให้ ชอบมาก เนี่ยแหละทุกคน คือเนี่ย กุ้ง แบบตัวใหญ่มาก แล้วคืนนี้ก็เลยสั่งกุ้งแบบปกติของเขามา เพื่อมาเทียบกับกุ้ง ในแบบราคา 370เลือก 379 เถอะ นี่ทุกคนและนี่ก็ทำการชำแหละกุ้งเรียบร้อย น่ากินมากแล้วกุ้งคือตัวใหญ่แล้วนี่ก็เลยสั่งกุ้งตัวเล็กอะ มาเพื่อ compare ด้วย คือเอาจริงๆพอแกะมามันก็พอๆกันแหละแต่ความแน่นของเนื้อดูดิ คือกุ้งอะมันคนละแบบ นึกออกไหมคือกุ้งธรรมดาเขาอะ ก็ตัวใหญ่แล้วก็น่ากินอยู่นะแต่คือแบบพอเป็น379คือแบบ ปึ้ง แล้วหัวคือแบบ ฉ่ำเนี่ย คือฉ่ำมาก แล้วจิ้มกับซีฟู้ดเขานะคือแบบซีฟู้ดดีมากเนี่ย แล้วความแน่นของกุ้งนะ เนี่ยจิ้มไปเลยจิ้มไปเลยเนี่ย อื้อฮือ กุ้งอาบซีฟู้ดอะกุ้งอาบซีฟู้ดเลย นี่นะ อื้อฮือ ดูความแน่น คือแบบแค่นี้ก็คุ้มแล้วอะและยิ่งแบบราคาเขาคือแบบเริ่มที่276อะ เอาอะไรอีก276สั่งได้ทั้งหน้า หน้าหลังด้วย แล้วถ้าสมมุติแบบใครบ่นเรื่องแบบ มีของวงของหวานก็คือเขามีนะเนี่ยมีของหวานครบจบเพิ่มตังค์เอา ใครอยากกินเอยอะไรเอยก็คือเพิ่มเอาได้เลยเนี่ย เบอร์โทรร้านเขา นี่นะชื่อตี๋ใหญ่สุกี้ คือแบบ คุ้มจริงอะ แล้ว2ชั่วโมงคือสั่งได้หมดเนี่ย แค่276ก็คือได้บะหมี่เป็ดย่างแล้วโดยที่ไม่ต้องรออะ คือมีให้เลย และไอ้เนี่ยคือต้องกิน เกี๊ยวม้วนตี๋ใหญ่คือโคตรอร่อย อันนี้นะเนี่ยใครมาต้องกิน เนี่ยแล้วมีฟองเต้าหู้อีกฟองเต้าหู้คือนุ่มอร่อยมากเข้ากับน้ำดำสุดๆส่วนใครที่แบบอยากกินแบบ เต็มๆตัวท็อปเขาก็คือแบบเขามีให้เลือกจ้ะ นี่ อันนี้คือราคา376ก็คือจะเพิ่มจาก รายการ276เนี่ยมาทั้งหมด6รายการ ก็คือเราติ๊กได้เลยว่าจะเอาเท่าไร เนี่ยคุ้มจะตายเพิ่มอีก100คือสั่งอย่างเงี้ย ได้ทั้งแถวซึ่งเมื่อกี้เราก็สั่งไปแล้วแบบ ไม่ใช่อย่างละ1อะ แล้วคือดูสภาพที่เหลือ เนี่ยแล้วกินหมดจริงอะไรจริง ไม่จ้อจี้นะ ไม่จ้อจี้นะเหลือแค่เศษๆเนื้อเศษๆหมู เนี่ยไม่จ้อจี้นะแล้วเขามีชีสจ้ะชีส ซึ่งเดี๋ยวจะสั่งล็อตที่2เอามาจิ้มกินเนี่ย อ่ะทุกคนดูและนี่ก็คืออันเนี้ยรอมันหายร้อนอยู่ตอนแรก เนี่ยแค่เนี้ยคือล็อตแรกเมื่อกี้ที่เห็นอะ หมดแล้วเพราะโคตรอร่อยเนี่ย แล้วชอบถ้วยเขาอย่างหนึ่งคือถ้วยเขาอะสั้น แล้วปากเขาใหญ่ ซึ่งมันทำให้แบบเวลากินอะไรที่มันร้อนๆอะเอามาใส่ถ้วยเนี้ยปุ๊บอะ มันระบายความร้อนดีมากเพราะว่ามันสั้น แล้วมันทำให้ระบายความร้อนได้แบบเร็วอะและทำให้เรากินอาหารได้ไวขึ้นอะโดยที่แบบไม่ต้องมานั่งเป่าแล้วลวกปากร้อนๆๆๆอะ แล้วน้ำ ซอสน้ำปลาเมื่อกี้ เอาที่เหลือมาราดลงบนไก่เพื่อให้ปล่อยให้ไก่มันดูดน้ำเข้าไป คือฉ่ำไม่ไหวอะแล้วโคตรแบบโคตรอร่อยเหมือนไก่น้ำปลาเจ้าดังอะ เนี่ย คือแบบว่าคือทุกอย่างอะกินด้วยกันคือโคตรอร่อยอะกินสไปสมาสไปสมาโคตรอร่อย เนี่ยอยากให้ทุกคนมามากโคตรอร่อยจริงๆเนี่ย ไม่ต้องรอมีผัวมีอะไรก็มาเองเถอะมาแกะกุ้งเองก็ได้เนี่ย379จะอะไรอีกฮะมาเถอะ เนี่ยแล้ว379ได้กุ้งแบบเนี้ย ตัวเท่านิ้วมือคนอะ เนี่ย แล้วจิ้มซีฟู้ดไปแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยจวดๆอย่างเงี้ยดู ดูเนี่ย แล้วคือกุ้งอะงอเกี่ยวนิ้วได้เนี่ย3ตัวคือทำนิ้วโป้งหมดอะ แล้วเอากุ้ง3ตัวต่อลงไปในน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเงี้ย เนี่ย นี่เลย อืม โคตรอร่อย ทุกคนแล้วนี่คือแบบเราเอาชีสมา ชีส คือชีสยืดมาก อืม เนี่ยทุกคนแล้วคือแบบเนี่ย นี่คือสภาพ หมดทุกอย่าง แล้วหมดจริง เนี่ย แล้วคือชอบตรงที่ว่าแบบ เนี่ยร้านคือ ฟีลแบบว่าไพรเวตมากเพราะแบบคือร้านแบบอารมณ์เหมือนเพิ่งเปิดใหม่อะแล้วร้านแบบสะอาดสะอ้าน คือโคตรดีอะห้องน้ำคือสะอาดมากแล้ว มีที่จอดรถคือเยอะมาก คือแบบอยากให้ mass มากเพราะแบบของคืออร่อย
กับความรักที่ไม่มีวันจะได้ครอบครอง ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก